แขวงวัดราชบพิธ ที่มาของชื่อแขวงวัดราชบพิธมาจากชื่อของสถานที่สำคัญอยู่ในแขวงนั้น ได้แก่ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง เพื่อเป็นวัดประจำรัชกาลของพระองค์ สถาปัตยกรรมของวัดราชบพิธเป็นสถาปัตยกรรมไทยผสมกับสถาปัตยกรรมตะวันตกได้อย่างลงตัวและมีความงดงามแปลกตา สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในแขวงวัดราชบพิธได้แก่ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร พิพิธภัณฑ์บำรุงชาติศาสนายาไทย บ้านหมอหวาน และอนุสาวรีย์หมู หรืออนุสาวรีย์สหชาติ ร้านตั้งหวังเจ๊งในอ้วนเจ้าเก่า ร้านก๋วยเตี๋ยวแคะเก่าแก่ในแขวงราชบพิธที่เปิดให้บริการมายาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี เปิดบริการครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันดำเนินกิจการเป็นรุ่นที่สาม ซึ่งสูตรในการทำก๋วยเตี๋ยวแคะของทางร้านมาจากสูตรของคุณยายทำให้ทานกันภายในครอบครัวมาก่อน ต่อมาทายาทรุ่นที่สองได้พัฒนาสูตรให้มีความลงตัวมากขึ้น และใช้สูตรนี้มาจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวแคะร้านตั้งหวังเจ๊งคือ ลูกชิ้นทำเองทั้งหมด น้ำซุปเคี่ยวด้วยเตาถ่านเป็นเวลานาน ทำให้มีรสชาติที่มีความกลมกล่อม รับประทานง่าย นอกจากนี้ร้านยังมีถ้วยเล็กๆให้ลูกค้าไว้ปรุงน้ำจิ้ม สำหรับจิ้มกับลูกชิ้นต่างๆตามชอบใจ เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยวแคะราคา ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาท ลูกชิ้นเต้าหู้ยัดไส้เรียกกันว่ายองเทลฝู เป็นอาหารที่ชาวจีนแคะสร้างสรรค์ดัดแปลงมาจากเกี๊ยวนึ่งขึ้นมาจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยนำไส้เกี๊ยวมายัดไส้เต้าหู้ ซึ่งทำให้มีรสสัมผัสที่แปลกใหม่จากเดิม จนกลายเป็นจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวแคะมาจนถึงปัจจุบัน ก๋วยเตี๋ยวแคะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เรียกตามชนชาติของผู้ที่คิดทำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้คือชาวจีนแคะ ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวแคะของชาวจีนแคะจะอยู่ที่ลูกชิ้นที่แตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวทั่วไป ลูกชิ้นของก๋วยเตี๋ยวแคะจะนิยมนำเต้าหู้แบบต่างๆมาใช้เป็นวัตถุดิบในการทำ เช่น ลูกชิ้นเต้าหู้ยัดไส้ทำจากเต้าหู้ขาว ลูกชิ้นเต้าหู้พวงยัดไส้ทำจากเต้าหู้ทอดเป็นต้น ซึ่งร้านตั้งหวังเจ๊งมีลูกชิ้นทั้งสองแบบไว้ให้ลูกค้าได้ลองรับประทาน ข้อมูลร้านตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบ ซอยสะสง ถนนตีทอง แขวงวัดราชบพิธ เปิดทุกวันเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง หก แปด เจ็ด หนึ่ง และ ศูนย์ สอง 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 เจ็ด สาม สาม หนึ่ง ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทต่อคน